ใครเป็นอีกแหละเอ๊ะเอ๊ะเอ้ามึงเป็นเหรอ
อีกแล้ว
ไป
ทุกคนไปเร็วทุกคนวิ่งเร็วทุกคน ทุกคนครับ
มึงนับไวไป
เฮ้ยกูสวนไหน พี่เจมส์พี่เจมส์ผมไปด้วยพี่เจมส์
อุ้ยสแกน
พี่เจมส์พี่เจมส์เห็นไหมข้างล่างเห็นไหม
เบี้ย กูกำลังโอ้ย ไอ้สลัดผัก
เจมส์ อร่อยมีประโยชน์
อืม เฮ้ย
ก็กูจะเดินมาทำ quest ไม่น่าจ้าเอกกับมึงเลย
แข็งออกไปด้วยแข็ง
อะไรวะเนี่ย พุทโธสังฆังไมโล
ตกใจเอ้าไอเด็ก
หืม
สวนทางกันอีก
อะไร
เดี๋ยว ขอรับเฟซตรงนี้ก่อน
เหมือนกันทำเหมือนกัน
จะมาทำไม
ครบแล้ว
เฮ้ยเด็กเกือบแล้ว
อืม
เด็กเด็กอย่านะอย่าไปทางนั้นเด็ดขาดนะ
อุ้ย
เด็กมัน
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
แม่งเอ้ยเกือบแล้ว เหลือเด็กคนเดียวปะเนี่ย
ไม่หรอก
ผมด้วย
นี่ผีเลยทำ quest นะเจมมาแล้วเจม เจมไม่โลกเจมโลกเจมโลก เจมโลก
เย้ผมไม่รู้
ก็ใช่ไงมึงโลกจัดเลย ใครมันขำเป็นหมูวะ แม่งขำเป็นหมูชัดมาก
เอาวะอยู่เดี๋ยวนี้ วิ
ผมว่า
โดน
นั่นแหละนั่นแหละ บอกแล้ว
ทุกคนอยู่ไหนครับ
เป็นน้องไก่ไปแล้วเฮ้ยระวัง
เฮ้ย
คนละเวครับ
มันอยู่ห้องสแกนผีอยู่ห้องสแกน
ขึ้นแล้ว
ตอนนี้
อีกแค่เดียว
ผีออกมาจากห้องสแกนแล้วครับ เฮ้ยเจมส์ เจมส์เจมส์ มึงสวนกับมันมาได้ไงวะเจมส์
เฮ้ยระวัง
แซมอย่าแซมอย่ากลับมานะ
แซม
ไปแล้วไปเลยอย่ากลับมา เดี๋ยวกองจอดผิด ระวังนะระวังวิ่งสวนจ้าเอกกันเองนะ ผีตาม <laughs> ผีติดวิญญาณ เจมส์
ระวัง
เจมส์ไอ้แซม
เฮ้ยอย่ามาแซมอย่ามาแซมอย่า
เจมส์แซมเจมส์แซม เจมส์ทำไมไม่ตามไอ้แซมไป เป็นอีกแล้ว
พี่เอกอะ
แล้วหนึ่ง สอง สาม สี่ห้าหกเจ็ด
ดีดี
แปด เก้า
อย่าดื้อ
สิบ
ไป
สิบเอ็ดสิบสองสามสี่ สิบห้า
ไปเร็ว
หกสิบเจ็ดสิบแปด สิบเก้ายี่สิบ ลาแล้วนะ ถึงครึ่งหลอดแล้วกูยังไม่ได้ฆ่ากันเลย
หลบ
ออนสวัสดีครับ
อืม เอ้ย ไม่นะไม่นะไม่เจอหรอกพี่เอกพี่เอกไม่เห็นหรอก
พี่เอก
กูก็จะกูก็จะเดินออกมาดีเหมือนกัน เจมส์มาดี ทางตันนะเจมส์ตายนะตาย เจมส์พร้อมไปลงนรกกับพี่หรือเปล่า
แป๊บนึงพี่เดี๋ยวคนมันผมไปเอา ท้ายท้ายท้ายออกนะ
อ่ะไปไป
เอ้ย
เควสไป
อุ้ย เกือบไปแล้วพี่พี่เอก อืม อุ้ยพี่เอกไม่ได้ เออไหน
เกือบไปแล้วว้ายเกือบไปแล้วพี่เอก
คือยังไม่เสร็จ
เออ บอกเลยว่า วิ่งกันมัน